ได้ของช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วเอาไปขึ้นรถกันค่ะเพื่อนๆค่ะหนักหนักเหมือนกันนะคะ แม่กับ
นั่งไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเปียกก้นเปียก Come on, we going to พ่อใช้มาซื้อสิ่งนี้นะคะ Get two ไปให้ซัมซอนนำอันนึง มาช้อปปิ้งกับสาวน้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่จะเป็นจักรยานที่เขาจอดไว้ก็คือจะมีเยอะมากเลยนะคะ เป็น 10 กว่าคัน แต่วันนี้เหลือแค่ 3 คันก็คือเป็นจักรยานฟรีนะคะทำไมถึงว่าฟรีแต่เราต้องการที่เราจะใช้งานเราต้องใช้งานผ่านแอปนะคะ เปียกนั่งไม่ได้นะคะ สาวน้อยค่ะ เปียกค่ะลูก ก็คือเราต้องไปเข้าในแอป แล้วเราถึงจะได้ใช้จักรยานนี้นะคะ คล้ายๆกับสกูตเตอร์ที่แม่สมศรีเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของทางรัฐบาลก็คือเอาไว้ให้ประชาชนได้ใช้ แต่ว่าถ้าเราจะใช้เราต้องใช้ผ่านแอปนะคะ ไม่ใช่ฟรีนะคะ เสียเงินด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะต้องเสียเงินด้วยค่ะ วันนี้มาซื้อของให้คุณพ่อค่ะ ภารกิจที่เรามาวันนี้เรามาซื้อของให้คุณพ่อนะคะ ที่ shopping center ใกล้ๆบ้านค่ะนี่มีนกเต็มเลยนะคะ นกก็จะมาขออาหารนะคะเพื่อนๆค่ะเต็มเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ นกพิราบมาขออาหารนะคะ 3 โมงเช้าที่อังกฤษค่ะ อากาศสดชื่นมาก ก็คือเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะนี่ ถ้าเราใช้บริการเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาเก็บไว้ที่เดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าหรือว่าไม่น่าจะใช่ไฟฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนะคะ ดูก่อนนะคะ ไม่รู้ว่ามีมอเตอร์หรือว่าอะไรหรือเปล่านะคะ แม่สมศรีก็ดูไม่รู้นะคะ ตอนนี้สาวน้อยแกก็ลองไปค่ะ แต่ว่าเอาออกมาขี่ไม่ได้ เราต้องใช้งานผ่านแอปนะคะ แม่สมศรีก็ทำไม่เป็นนะคะปาเราไปซื้อของให้ daddy กันปาคนสวยค่ะ นี่บรรยากาศช่วงเช้าที่อังกฤษค่ะ นกก็มาขออาหารนะคะ นกเขาก็จะมาขออาหารตรงนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะก็จะมีผู้คนมาโยนอาหารให้เป็นนกพิราบที่อังกฤษค่ะไปเรา go shopping ไปซื้อของให้ไม่ต้องนั่งนะเปียกเปียกนั่งไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเปียกก้นเปียก Come on, we going to shopping ไปซื้อวันนี้เราจะไปซื้อของให้คุณพ่อกันค่ะ คุณพ่อใช้งานให้ไปซื้อของนะคะเพื่อนๆค่ะ มากับแม่สองคนนะคะไปเข้ามาซื้อถุงด้วย เราช้อปปิ้งเราต้องมีถุงแบรนด์เนมด้วยนะคะที่นี่ สถานที่ช้อปปิ้งใกล้ๆบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เรามาตั้งแต่9โมงเช้า ช็อปก็เปิดแต่เช้ามากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะช็อปที่เราจะไปก็คือเป็น Poundland นะคะ Poundland Shop นะคะเพื่อนๆค่ะ No, we need the basket. Basket ซาร่า we need the basket. เอาที่มันมีแนวอยู่นะ No, it's all the same. Come on. Wait, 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 wait. มายืนทางนี้มายืนทางนี้ เดี๋ยวคนยาง อันนี้มันคือหยัง เอาไป นางก็เห็นของเล่น นางก็ทำไมแพงจังเลย Which one 1 pound ซื้อไปอันใด 1 pound Peppa Pig 1 pound บ่มันแพงเกินไป นี่ไงข้างบน 1 pound. Get that one 1 pound up there. It's all the same. Get two. เอาไปให้ซัมซอนนำอันนึง ก็คือเป็นปฏิทินนะคะ ปฏิทิน แพงเกินไปไม่เอาค่ะ แพง ไปเดินหน้าไป นี่ค่ะ คุณพ่อใช้มาซื้อสิ่งนี้นะคะ Pardon? ให้เงินอยู่ This for them. เออ ไปเอามา ไปเอาให้ซัมซอนนำ Not sorry for you ให้ซัมซอนนำ
This is
อ่ะถือ ถือ ถือ ยู่ไปอยู่ไป On the other side.
I thought it goes like
No, turn, turn. You sure?
Yeah. And then you put your mop in there.
โอเค เอาใส่เข้าไป
See it?
Yeah.
And then you
เอาใส่เข้าไป
Mummy, I don't think so. I want
Yeah.
cherries and raspberries. Well,
อันนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วกินได้เลย กินได้เลย สุกแล้ว ไป เอาไปจ่ายเงินเข้ามา ขึ้นรถเราต้อง seat belt นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือ seat belt ก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ที่นี่ก็คือจะให้ความสำคัญมากเลยนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัย ถ้าเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัยไม่ได้เลยนะคะ สิ่งจำเป็นที่สุดในการขับรถก็คือต้องคาดเข็มขัดนิรภัยไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ภารกิจวันนี้นะคะ แม่สมศรีและสาวน้อยออกมาซื้อของให้พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งก็ทำงานกับลูกชายอยู่ที่บ้านนะคะ สาวน้อยนางมาช้อปปิ้งกับแม่นางก็แบบถือโอกาสนะคะ ได้รางวัลเล็กๆน้อยๆก็คืออะไรเอ่ยเป็นขนมนะคะเพื่อนๆค่ะ นางไปหยิบใส่ตะกร้าโดยที่แม่ไม่รู้เลยนะคะ เวลาจ่ายเงินแม่ถึงรู้ใช่ไหมคะว่าหนูไปหยิบขนมมานะคะ นี่ค่ะ เป็นความหัวดีของนางนะคะ ในวันหยุดของแม่สมศรีในวันนี้ภารกิจที่มาทำนะคะ ออกมาซื้อของให้พ่อใหญ่เนาะเพราะว่าพ่อใหญ่ก็ทำงานกับลูกชายอยู่ที่บ้านนะคะพ่อใหญ่ใช้มาซื้อยาแนวเนาะอะไรที่เราทำได้ช่วยเหลือ ครอบครัวเราไม่ใช่ว่างานนี้สำหรับผู้ชายอย่างเดียวงานนี้สำหรับผู้หญิงอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ ผัวหาบเมียคอนเนาะก็ช่วยเหลือกันไปเกื้อหนุนกันไปนี่แหละค่ะชีวิตแม่สมศรีในต่างแดนกับภารกิจที่มาช้อปปิ้งกันในวันนี้ นี่ค่ะช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่พี่ FC นะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีและสาวน้อยในวันนี้นะคะขอให้เพื่อนๆที่พี่ทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันค่ะถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดแม่สมศรีต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะหรือยังเอ่ย
ขอบคุณค่ะ